สาวน้อยแพงน้องใหม่ล่าสุด สาวน้อยจากจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอเสรภูมิ สวัสดีกับน้องฮักแพงพร
มนต์เสียงซอ อ่อนอีสีเสียงเศร้า กล่อมคนเหงาฟังครั้งใด ใจคิดถึง หนุ่มในนอ ส่งเสียงซอ มาเคล้า คลึง ใครคนหนึ่งเฝ้าหลงมนต์ คนสี ซอ น้องฮักแพงเพชรบ้านแพงสวัสดีค่ะ อ่อนละอีอ่อนอ่อนมนเสียงซอเมื่อได้ฟังยามใด อ่อนอ่อนเสียงซอบาดใจ แต่ผู้ใดที่ส่งตาลง อยากเด้อยากมาเห็นหน้าคนคอยเขาท่าอยากเห็นลูกตากลมแววแต่เสียงไอซีซอฝากลมแววแต่เสียงไอซีซอฝากลมอยากพออยากชมละลืมเป็นหูตาคนเมืองหาคนลงเวทีคนเมืองหาคนลงบนเวทีคือเป็นไงวันนี้มันก็อายตกมาเพิ่นกับว่าโดนหน้าจับหน้าหัวเป็นโดนโดน สาวในบ้านคุยกันโนพีสาวในบ้านคุยกันโนพีถ้ามึงบอกพี่มันรออายบ่ดังเรื่องกันแต่เจอเนี่ยถ้าเป็นอย่างที่โดนซออาย มักใจละอ่อนอีอ่อนตาอ่อนอ่อนละอ่อนอีอ่อนอี กับสายลายหาวแทบพี่ กับสายลายหาวแทบพี่จังมืออายสีหวานอีแท่นอ ซอเอ้ยน้องหลงมนเสียงเจ้า อยากเด้อยากเอามาเป็นเจ้าของแท้ละน้องเอาคนสิมาเป็นเธออีพอ เอาคนสิมาเป็นเธออีพอ มาไว้อ่อนอ่อนละสิซอของนอ เสียงอ่อนยังน้อยยังนำเสียงอ่อนยังน้อย ยังนังก็เป็นปัญหาปัญญาไอ้บ่สีตอนไอพี่ตรงตามตรงตอนไอพี่ตรงตามตรงหัวใจบ่ใจตรง ตรงโน เสียง สารต้องก็ผลงานเพลงค่ะเราไปไอ ขอเสียงคนโคราชหน่อยค่ะ งานผ้าไหมที่เมืองขอนแก่นดอกคูณยังแคนน้องยังจำได้เสมอสงกรานต์โอทองผ้าไหมจากลายอำเภอ การจนไปเจออายังพาน้องชมดู งานผ้าไหมที่กลายธันวา ถึงนาฬิกาแต่แค่นี้น้องเรือนรู้ซื้ออินทผลัมลงลานแป้งกินเคียงคู่วันก่อนลำปูในงานอายพา โช ขอบคุณค่ะ แล้วมาเที่ยวงานไหมคนใจแล้วมาเที่ยวขอนแก่นไอเห็นแล้วผู้ใดผู้แทนได้ไอควงน้องที่ห้องสองควงแขนไปเที่ยวเห็นตั้งแต่ห้องกันกองเที่ยวกอดเย้ยกอดเที่ยวกอดเที่ยวคงลืมน้องดังสลาย งานถ้าไม่เคยไปด้วยกันไอคงลืมวันสองเฮานั่งเบิ่งเดือนงายดอกคูณไอเด็ดเน็บหูให้น้องปีกลายรักมาสลายงานไหมพี่น้อง เรา บอกรักพี่ไดโนเสาร์ผู้ยังน้องยังจำได้บอกรักอยู่ที่งานใหม่ปีกลายไอ้จำไม่ได้หลงนอนฝันว่าได้แต่งกับพี่เขาน้องดีใจไอ้ซ่อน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 อย่านอนให้รักสลายเขาในกายหาไอ้ก่อนนางหัวเดินหลีกทางเขาสอนเขาซ่อน เด้อ ก่อนเด้อพี่น้องก่อน งานถ้าไม่เคยไปด้วยกันไอ้คงลืมวันสองเฮานั่งเบิ่งเดือนงายดอกคูณไอเด็ดในผู้ให้น้องปีกลายรักมาสลายงานไหมปีนี้น้อง เรา รอบสุดท้ายค่ะ บอกรักพี่ไดโนเสาร์ผู้ยังน้องยังจำได้ บอกรักอยู่ที่งานใหม่ อีกหลายไอ้จำไม่นั่นแค่ลงนอนฝันว่าได้แต่งกับพี่เขาต้องมีใจไอ้ซ่อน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 แน่นอนไอ้ลำสลายเขายังได้ถ้าไอ้ก่อนนั่งหัวเรื่องชายเขาสอนเขาสอน
ลูกสาวมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อันนี้ นะพอคอมเมนต์ครับเดี๋ยว เมื่อนี้ พ่อคนคิงลูกพ่อจะบอกว่าเมื่อนี้รู้ร้องได้เยี่ยมมาก ดีกว่าเมื่อวานนี้อีก มี เพี้ยนขี้น้อยเดียวแค่ตัวเดียว เดี๋ยวมือแรงมือเดียวแรกเดี๋ยวพ่อจะบอก
อาจารย์เน่าจะเล่าให้ฟัง
แมน มันมีแค่ตัวเดียวเท่านั้นที่มาถึงขี้แน่น้อยเดียว
ค่ะ
หลังจากนั้นคือดีหมดมื้อนี้สุดยอดมากเลยเก่งลูกเก่ง
หนูพยายามว่าเราเป็นเยอะนะคะ
เออนั่นแหละสุดยอดแล้วสุดยอดแล้ว ไอ้ร้องได้แบบนี้ทุกมื้อเด้อ พยายามจำมื้อนี้ไว้มื้อนี้หนูร้องได้ดีมาก เอาสุดมีการพัฒนาเยี่ยมมากเลย
ค่ะ
มื้อนี้ เออมื้อนี้
ให้คะแนน ให้คะแนนเท่าไหร่
<coughs> มื้อนี้ให้ 9.5
ฮะ
9.5 ความนั้นมีเพี้ยนนี่แค่น้อยเดียว เดี๋ยวมื้อเดี๋ยวพ่อจะบอกว่าเพี้ยนหม่องไหน
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้เต็ม
เออ มื้อนี้ร้องได้ดีมากสุดยอดเลย
ขอบคุณค่ะ
พอฟังวันนี้ขนคิงลุกเลย ฟังตั้งแต่ช่วงเกิดมาจนจบ
ยังหูหน่อยบ่ยังหู
เออ ยังหูน้อยฟังข้างตู้ มือก็จับกล้อง มื้อนี้หนูร้องได้ดี เอา พ่อบอกว่าร้องได้ดีมาก
ขอบคุณค่ะ
จำมื้อนี้ไว้แล้วก็นำไปร้องทุกมื้อทุกมื้อแบบนี้เด้อลูกเด้อ ไป เอา สุดยอด สุดยอด ไป เก่ง ไป อ่ะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้เพียงพอ มีคลิปหน้า ขอบคุณแฟนคลับ FC ที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อพญาอาทิตย์ ลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับ ติดตามไปเรื่อยๆ ครับพี่น้องครับ
ยอดวิวโพดแท้